ขอบคุณครับ อะไรนะ ครับผมขอบคุณครับ ได้ครับแม่ได้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับแม่ครับ ครับแม่ ซ่อมถ่ายรูปไม่สวยเหรอ ค่าซ่อม100เลยเหรอครับได้ครับงั้นซ่อมทั้งวันได้เลยแม่ เพลงต่อไปจัดมาเลยจ้า นางฟ้ายังอาย ไม่ร้องนานแล้วด้วยเพลงนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ยอดกัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผูกขาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใด ทั่วในทั้งพื้นโลกา หรือเจ้านี้เมืองอินไม้ทวินใยดี หลบหลีกหนีเทวดาแล้วมาลงเชิญเดินอยู่ในโลกา มนุษย์ไม่นอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชมคนไหนแม่เนี่ย งามเหลือคำจำปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกขึ้นพึ่งพายไหวชายไม้ชม บวกตูมตึงๆมันมีให้กลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทุกกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา ฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ โอ้โหแก๊งนี้ แก๊ง อะไรนะครับ สาวสวนแตงด้วย ทำแผ่นขายดีไหมสาวสวนแตง ขอบคุณครับ งามเหลือความจำปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกขึ้นพึ่งพายไหวชายไม้ชม บวชดูตึงๆมันนี้ให้กลึงให้สองเต้ากลม ยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคนสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่า บ ก็ขอบคุณครับคุณสวย